สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะ นายกรัฐมนตรีและคณะเยี่ยมชมกิจกรรมประชาสัมพันธ์ ทอดกฐินทั่วไทย ร่วมสืบทอดพระพุทธศาสนา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดโดยกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ จึงขอเชิญชวนชาวพุทธนะคะ ร่วมกิจกรรมเทศกาลกฐิน สืบสานพระพุทธศาสนา นายอิทธิพลคุณปลื้ม รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม พร้อมด้วยนายชัยพลสุขเอี่ยม ผู้ตรวจราชการกระทรวงวัฒนธรรม ผู้บริหาร ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่กระทรวงวัฒนธรรม ร่วมให้การต้อนรับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรี เพื่อประชาสัมพันธ์ประเพณีทอดกฐินทั่วไทย ร่วมสืบทอดพระพุทธศาสนา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และนำชมนิทรรศการการสาธิตการทอผ้าจุลกฐิน ตั้งแต่ขั้นตอนการอิ่วหรืออิดเม็ดฝ้าย เพื่อแยกเม็ดฝ้ายและปุยฝ้ายออกจากกัน การกรอหรือผัดเส้นฝ้าย ใส่หลอดกระสวยเพื่อนำไปทอผ้าสำหรับทำผ้ากฐิน โดยกลุ่มทอผ้าลาวครั่งวัดโพรงมะเดื่อ จากศูนย์เพื่อการเรียนรู้วัฒนธรรมวัดโพรงมะเดื่อจังหวัดนครปฐม โดยมีนักเรียนจากชมรมวัฒนธรรมส่งเสริมเด็กและเยาวชนต้นแบบ โรงเรียนอนุบาลเมืองใหม่ชลบุรี และโรงเรียนมหาไทยศึกษาบ้านน้อยสามเหลี่ยม จังหวัดขอนแก่น โดยกระทรวงวัฒนธรรมในฐานะหน่วยงานของรัฐที่มีหน้าที่ในการส่งเสริมให้คนไทย ได้นำหลักธรรมทางศาสนามาใช้ ให้เกิดความรู้คู่คุณธรรม และเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมให้สังคมมีคุณภาพ เผยแพร่หลักธรรมสู่เยาวชนและประชาชน ประเพณีการทอดกฐินของพุทธศาสนิกชนไทย ปฏิบัติสืบทอดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน คือพระกฐินหลวงและกฐินราช โดยกฐินมีกำหนดระยะเวลาถวายหนึ่งเดือน และตามราชประเพณีที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า พระราชทานผ้าพระกฐิน ให้ส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ องค์การสมาคม มูลนิธิ บริษัทห้างร้าน และประชาชนทั่วไป